ของสมาคมกบินทร์บุรีนะครับ
เอาไว้เต็มหกล้อ
มานะครับเรียนเชิญขนมาวางไว้บนโต๊ะนี่เลย สวัสดี ค่อยๆทยอยลงนะครับ ของชุดชรบอยู่นู่นและของชาวบ้าน ใครมีกะละมังเอามาใส่ให้หมดเลย เพราะเราเติมน้ำแข็งมาด้วย รถคันที่เอาไปแล้ว มีไหมกระบะปูนอ่ะ เอาวางเลยใครตั้งข้างนอกไว้นะใครตั้งข้างนอกไว้
เรียบร้อยครับ อย่างนี้เราอยู่ชายแดน
กบินเพิ่งอาจะ ผมจะไปไหว้พ่อ อยู่ที่นี่นะครับ หาให้ทหารทั้งหมด นั่น ยังอีกสีนวลนอนมาอีก เดี๋ยวเรา ทหารนอนกินกับทรายแต่ชาวบ้านเขาแก่ๆเราก็ต้องให้โอเคเนาะถือไข่ที่มีนะมาให้พี่หารผ่านศึกและปลาร้าหนึ่งถุง อำเภอกบินทร์บุรีเอาขอบคุณครับ นั่นแหละผม เนี่ย
ดีใจมาก ขอบคุณหลายๆ เด้อลูกเอ้ย ขอให้ทหารไทยรวยๆ
เป็นไง มีความสุข ที่เขามาแจก
วันนี้ได้อะไรมั่ง
ได้ไข่กับปลาร้าค่ะ ขอบคุณมากที่เขามาช่วยเหลือ
ไม่น่าก็ไม่ เพราะว่า คิดว่าไปทุกที่
ได้นำกำลังพลกบินทร์บุรี มาจำนวน 100 กว่าชีวิต
รู้สึกดีใจมากเลยนะคะที่ สมาคม ทหารผ่านศึกของกบินทร์นะคะ ที่เห็นความสำคัญของทหารแนวหน้า ที่ปกป้องอธิปไตยของประเทศเรานะคะ
มาตำกินด้วยกัน
ภาพส่งให้หน่อยค่ะ
อย่างสวยเลย ก็คือปู่ทวดอยู่ที่ไหนก็คุ้มครองพวกเรานะลูกนะ
ใช่ ผู้กองเหงื่อแตกเลย
หมวดไปแล้ว หมวดน้อยไปไหน หมวดน้อยเมื่อกี้นี่
เอาไข่มาอีกแล้ว
มาเข้ามา
มาทางหน้า
หน้าขาดชุดหนึ่ง
กับผมนายสมนึก เกิดโกมล นายกสมาคมเพื่อนช่วยเพื่อนนักรบกบินทร์ และเป็นประธานเครือข่ายทหารผ่านศึกอำเภอกบินทร์บุรี วันนี้ได้นำกำลังพลพี่น้องอำเภอกบินทร์บุรี ทหารผ่านศึกอำเภอกบินทร์บุรี และครอบครัวทหารผ่านศึกอำเภอกบินทร์บุรี และพ่อค้าประชาชนของอำเภอกบินทร์บุรี และชุดชรบ อสม. ของอำเภอกบินทร์บุรี และก็มูลนิธิ และร่วมกับพ่อค้า ทุกหน่วยงานของอำเภอกบินทร์บุรี ได้ร่วมกัน ไปจัดกิจกรรมเพื่อมอบสิ่งของให้แก่ทหารที่อยู่แนวหน้า ซึ่งที่ ปกป้องอธิปไตยผืนแผ่นดินไทยของพวกเรา พวกเราที่อยู่ข้างหลังก็ยินดีสนับสนุน